กราบสวัสดี
แล้ว อ่าน
ใช้ได้นี่ไอคนเนี้ย
<laughs>
ใช้ได้
ได้อะไรวะ วันนี้เราจะเข้าวงกันก่อน
เอ้ยเอ้ย
ใช่มิก
ใช้ได้คนนี้ใช้ได้
<laughs>
เอ้ย
กูได้ชื่อคลิปแล้ว
ขับรถดิดิมึงไปหาคนดิ
โอเค
อย่ายิงละ
โอเคโอเคเดี๋ยวกูเข้าวงก่อนแล้วได้ยิงเลย กูได้ยินเสียงนี่อะไรอย่าง เอ๊ะ
เสียงอะไร
เอารถคันนี้ดีกว่า
เสียงอะไรเอ้ยรถสปอร์ต คันนี้โคตรเฟี้ยว โคตรซิ่งอ่ะ
อืม
ใช้ได้คันนี้ใช้ได้อยู่
โอ้นอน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  เกียร์สอง ปุ๊บปับเกียร์สามปุ๊บปับ เกียร์สี่
ใช้ได้คนนี้ใช้ได้
เชี่ยแม่งเข้าแม่งแรงจริงดูดิ
เหี้ยคันนี้ใช้ไม่ใช้ได้คันเนี้ย
<laughs>
กูทำให้หมดแล้วเอ้ยเอ้ยคน ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช้ดิฟไม่ได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยดิฟเฮ้ย
ใช้ดิฟไม่ได้เหรอ นี่ไปฟาร์มแบบ
ไล่ไล่ดับดิไล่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 ดับ
แป๊บนึงแป๊บนึงเราต้อง ฟาร์มของพอสังเขปกันถึงจะไปไล่ๆเดี๋ยว ตอนนี้คือเราไม่มีอะไรเลย
ใช้ได้
ไปฟาร์มไอ้นี่ดิ ไอ้ ลงม้าเออ
ไม่เห็นมียาสักก้อนเลย
เดี๋ยวก็เจอแป๊บเดียว
เฮ้ย ยาน้ำแก้ไอ
มิก แม็กอะไร
อะไรแม็กซ์ได
แม็กสไนไง เนี่ยมันสีดำอ่ะ
เจอแต่ทอมมี่ว่ะ
ทอมมี่ลีโจนเหรอ แต่ไม่เจอของดีๆเลยวะ มีคนฟาร์มไปแล้ววะเนี่ย
เฮ้ยได้ยินเสียงตีน อ๋อ
อ่า เจอเก็บเสียงเปล่า
เฮ้ยเบาสอง
ไอ้เหี้ยภารกิจกูคือทำลายล้อรถหนึ่งคันเหรอ ยังไง
เรียบร้อยเจอแล้วอ่ะ เจอคนเหรอ ยิงยางเหรอ
เฮ้ยมีคนหัวกู
ไหนไหนใครทำเพื่อนกู
มันหัวกูตรงไหนไม่รู้ไปเราต้องไปต่อ
ไม่รอยิงมันเหรอ
เออวะ ตรงนั้นมีคนด้วยวะ ไม่น่ามีปะ ปะ
นั่นไงนั่นไงเสียงอะไรอ่ะ แปะแปะ
เสียงอะไรไม่รู้ดิ เพื่อนมาเพื่
เมื่อกี้ใครขับรถมาขับรถมา
อนมา
go go go
นี่หมู่บ้านนี้แหละ จะพาเราชนะ มีคนฟาร์มยังวะ
มันไงมันไง
เยี่ยมมากมีคนยิงมีคนยิง ไอ้เหี้ยมีคนฟาร์มแล้วแน่เลยสัสแม่งมีของเลย
โดนกูแน่ หาก่อนหาก่อน
นัก ไอ้มิก ตรงนั้นมีกระเป๋าสามเพื่อนบอก
โอเคโอเคโอเค thank you thank you
<laughs> โอ้
เสียงมาจากข้างหน้าเราเลยอะ
มา ไหนคนวะกูไปยิงไม่ให้เละเลยไอ้สัตว์แม่งยิงกู เฮ้ยเดี๋ยวมันจะขับรถมาดักรอยิงแม่งเลยกูเห็นแล้ว ไอ้มิกขึ้นไม่ขึ้นบนดาดฟ้า เฮ้ยวงไปแล้ว วงไปแล้วอ่ะ
ไม่เห็นมีตัว
เออ ตอนนี้มันยังไม่มีอะดิ มีขอยาน้ำหน่อย
ไปตามเสียงเลยตามเสียง มีแต่เบียร์
ขอยาน้ำหน่อย
มีแต่เบียร์
เอามา เราต้องไปแล้ว วงมันไปอีกแล้ววงมันไปไกลแล้วด้วย อืม
ไปรอด้วยรอด้วย
มัมมามี่อ่ะไป
เฮ้ย เป็นไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้มตีไอ้มตี
หน้าซ้ายมีคนหน้าซ้ายมีคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใช้ได้คนนี้ใช้ได้
แม่หัว แม่หัวเด็กสัส
เดี๋ยวกูหวดมั่งคอยดู
ไอ้เหี้ยข้างหน้ามันคนด้วยว่ะ
ใช้ได้ใช้ได้คนนี้ใช้ได้
อือไว้อือไว้อือไว้ ไอ้มิอือไว้
คนนี้ใช้ได้นี่คนนี้ใช้ได้ขับรถใช้ได้
โอ้ โอ้
เตรียมตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักอ่ะ
ตั้งหลักเย็ดกลับมาด้วยไอ้สัสโคตรเฟี้ยว
ดักไหมดักไหมรอตรงเนี้ย
ดักมันนะ มันจะมาให้เรายิงอะ
ตรงเนี้ยหยุด
แล้วนึงเราต้องเข้าวงไปฟาร์ม แล้วกูไม่มีของจะยิงสู้มัน
เฮ้ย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 รถฟั่มรถฟั่มรถฟั่ม
ไม่ฟาร์มไม่ฟาร์ม
วึ่นวึ่นนี่อ่ะนี่อ่ะเฮ้ยใช้ได้คนนี้ใช้ได้ต่อเก่ง
เฮ้ย มันตามเรามาหรืออะไรอ่ะ
ไอ้ตีรถจะระเบิด
ยัง กูดูเกตอยู่
เคาะใช้ได้คนเนี้ย
มันตามเรามาวะถ้าตามเรามามันตายแน่
ใช่ใช่ ตามประจำ วุ่นวุ่น
ยังไม่เห็นคนเลย
ไม่ใช่หรอกตีใหม่ตีใหม่ คนละตีกัน เนี่ยอยู่บนเขาอยู่บนเขา
ไอ้มิกเปลี่ยนรถ
go go
รถเจมส์บอนด์เนี่ย โคตรแรงอะครับเนี่ย
ไม่ได้ยิงกูแน่พวกเนี้ย พวกเด็กไก่เนี่ยเด็กอันหัดไม่ได้ยิงกูหรอก
รถเจมส์บอนด์ไอ้เหี้ยโคตรแรง
เฮ้ย สองคันเลยวะ
ตอนเดียวพอรถเจมส์บอนด์มันโหด โอ้มีแต่เดารถเจมส์บอนด์นะ ตรงนี้มีนี่นี่ว่ากูไปผิดเส้น
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยกูว่าไปว่ะ
ได้ไป
แล้วกดฟิสิกส์
ฟิสิกส์โมเมนตัม ว้าวมามามิยา
โอ้โหเพลง เพลงเถื่อนว่ะ
ตรงนี้มียา ตอนนี้เราอยู่กลางวงเลยเดี๋ยววงมันจะขึ้นไปไหม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเลย
ยานัดหมอมี
งามมีหมอวัด
เกาะสองว่ะ
เพื่อนแม่งเพื่อนดูเรื่องเพื่อนเดี๋ยวแม่งยังมาหาเราได้
มาตี
ฮะ
เจอของดี
มินิเหรอไม่เอาสโคปอะ คูณไกลๆหน่อย
เพื่อนเราต้องโดนคนยิงมันเองโดนดิแน่ เลือดเหลือแค่นั้น
โดนเด็ดเลือดเหลือน้อยอ่ะ ไหนดูดิว่าวงถัดไปมันจะเด้งขึ้นตรงไหน จะได้ไปถูก
อยากยิงคนละจ้า
เมื่อไหร่จะได้สโคปคูณไกลๆวะ มีคูณสี่อะ ไอ้เหี้ยทีมเรามันเหมือนไม่มีอะไรเลยเราจะสู้เขาได้วะ เฮ้ยวงอยู่กับเรา
ดักไอ้พวกนั้นอะไอ้พวกนั้นมาแน่มันมาแน่
ใช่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 มันมาแน่ถ้าแม่มันไม่ว่าเราอยู่กลางวงด้วยมั้งเนี่ยมีตรงนี้กับตรงเนี้ย ที่แบบที่โหดที่สุดนะณจุดๆเนี่ย
เช็คไมค์ อะไรอะ
กด M ดูดิ เดี๋ยวมันจะต้องมา ถ้าได้ยินเสียงรถเมื่อไหร่บอกกู
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มีคนโดด เฮ้ยกูเจอ แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนเห็นเลย เมื่อกี้เหมือนเจอรถเลย
เอ้านึกว่าคน
มีรถก็ต้องมีคนไง
มาดิไอ้หนุ่มๆ
ไหนดู
อย่าให้เจอนะถ้าเจอ ตายบอกเลยคำเดียวบอกคำเดียวว่านิ่ง นอนนิ่งอ่ะถ้าเจอกูอ่ะ
นิ่ง นอนนิ่ง
เฮ้ยเจอ
ตรงไหน
นี่ไงนี่ไงโดนไปหนึ่งนัดจริงๆนี่ไง
ตรงไหนตรงไหน
เชื่อมิกแม่งแม่นจริง
ฝั่งนู้นน่ะ
เออฝั่งนู้นเลย
ใช่ปะกูว่าแล้วมันต้องมีคนไอ้เหี้ย
อยู่ในกระต๊อบอะนั่นไง
ก็ไอ้นี่วะกูเห็นแล้ว
เชื่อเมื่อกี้เลือดไหลเลย
เอ้ย
นี่ไง assist หนึ่งไปดิ
เออ assist เหมือนกัน
บอกแล้วไอ้มิกมันคม เชื่อขนาด ไกลสัก1,000 เมตรก็ยิงโดนอ่ะ
ไม่คิดว่าเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนสวนมีคนสวนมีคนสวน
บ นเขาบนเขา
ไปแล้ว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  กลางขาอยู่กลางเขา
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เอ้ยกูเห็นแล้วไอ้สัส
ไอ้มาเตะ ไอ้มาเตะเออ
นั่นเองเพื่อน
เชื่อไม่เอาจริงไอ้คนเนี้ย
ชูยัง
ชุบแล้วชุบแล้ว
มันโดนลุมมาแล้ว
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอไอ้น้องเนี่ย เล่นผิดคนละ
รถมา รถไปไหนแล้ววะ
มันเข่าเอามาตี
ใช่ เขาด้านหน้า ตรงเนี้ยเฮ้ยด้านหลังเราก็มาแล้ว มันเริ่มมาแล้วความมัน โอ้นั่นแหละไอ้ตรงที่มีระเบิดอ่ะ น่ะ มีตัวเสื้อชมพูอ่ะไอ้เหี้ยสมูก เฮ้ยใครขับรถบักกี้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคนละคนละ
ไอ้เหี้ยแม่งมีคนขับรถบักกี้ไอ้สัสเย็ดเท่
โอ้ยคนนัว
มันนัวจริงนัวจริงนัวจริง
ไปแล้วระเบิดลง ว้าว
ไอ้เหี้ยค่าอีเม็ดเดียวโอ้โหกูยิงไม่โดนได้ไงวะกูขอแล้ว ขอ เหี้ยกูถามจริงครับกูยิงไม่โดนอ่ะ
อยู่ไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยมีคนจะไปเก็บไอ้นี่เก็บศพ
แล้วก็แตกกระจก
ตรงนั้นมี airdrop ด้วยว่ายอดนั้นอ่ะไอ้มีไปเก็บ
เหมือนกูอะ
airdrop กันปะ
เชื่อมันดัวเละเลยนะ
มีไปเก็บ airdrop กัน
ไปดิ
อยู่ไหนอ่ะ ไป
ไหวอ่ะ
airdrop อยู่ตรงนี้
เอาจริงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมาละมารถกูละมาละ โอ้ยเอ้ยลงทะเล
ได้ airdrop
เชี่ยเฟียวอ่ะตรงนี้ วงบีบพอดี
เฮ้ยมีปืนที่กูอยากได้ด้วย ไอ้มิกเล่นปืนนี้ปืนมึงเล่นปืนอะไรอยู่อ่ะ
กูเล่นทำสัน
เออขึ้นรถมา
มีอะไรมีอะไรให้กูปะ
ไม่มีเหี้ยเลยอ่ะมันไม่มี scope อ่ะไอ้เหี้ยปกติมันจะ drop คูณ8ไม่งั้นคูณเหี้ยทุกอย่างไอ้เหี้ยนี่มันไม่ drop นี่กูรู้แล้วไปบ้านไหนไปบ้านฟ้า
เอาที่แบบมุมมือสวยอ่ะ
เออ
ไอตัวบนเขาตายยัง
ไอตัวบนเขาไม่แน่ใจว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกล้อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วดักคนได้จากตรงนี้ แล้วดักคนได้จากตรงนี้ กูขอให้ได้
มีคนจริง
กูขอให้ได้
เอ้ยมันตีคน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 
ตรงไหน
บนเขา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 
เจอคนนะ ไกลปะ
ใส่ชุดเสือ ใกล้ตรงนี้เลย มาตีมาตีมาแล้วมาแล้ว ระเบิดระเบิดลง
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเล่นเฟน มิกยิงมันอยู่ตรงต้นไม้
เชี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะแก้แค้นให้มึงถ้ามึงตาย
เพื่อนเพื่อนมาเพื่อนมามันไม่ตายมาเดี่ยวเฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนหวดชนะด้วย
เชี่ยเพื่อนชุบกูด้วย
ดีละ
กูยิงไว้เลยกูทำให้หมดแล้วอะไอ้คนเนี้ย ยิงไว้เลอะเลอะเลยเยอะๆดู
มันตายตรงไหนอะ
นู่นบนเขาอ่ะ
อ๋อนี่ไง
มีอะไรบ้างนะ อุ้ยครบสี่
ไม่มีปืนนี้ด้วย มีเนี่ยวะสโคสี่ ไอ้เชี่ยสโมก7ลูก เดี๋ยวได้สโมก
มาตีค่ะลูกกระสุนได้ดิ
ปืนอะไร
สีเขียวอะ
สีเขียวอะ เอาไป เฮ้ย
เฮ้ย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 โดนโดน
มีคนมามีคนมา มีคน
ใช่ใช่ใช่มีคนมาจริง แล้วไงเจอละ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  โดนกูเดี๋ยวโดนกู
โอ้ ไอ้มิกหลัง
โอ้ ชิต